ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน ขอเสียงหน่อย โอ้โหมาแล้วครับสวัสดีครับ
แต่เนาะ
โอ้สุดยอดมาแล้วครับ โอ้โหแฟนครับถามหาแต่เมื่อแต่เริ่มละ บุญน้ำพริกจับมาวันนี้พอดีเลย ได้มาตำน้ำจิ้มให้หน่อยนะไอ้เนอะ
เบาต่อ
ทำไมอ่ะเลยเลยวันนี้วันมานี่แต่งตัวสไตล์ใหม่นะ
โอ้ยังกำลังมาถึงนี่
แต่ เดี๋ยวยีนะนะโอ้นี่ใส่เสื้อขึ้นเครื่องมาไอ้ ฮะขึ้นเครื่องมากันนี่ใส่เสื้อตัวนี้
บ้านเหมือนเหมือน
แอร์โฮสเตสผมตักของนะโอ้ชีวิตคนบ้านนอก ครับแล้วก็คนอื่นนะครับยินดีต้อนรับไอ้โกศลนะครับเนอครับไอ้เบา
หนังแล้วเนี่ย
ครับผม วันนี้มาแจมด้วยกันอ่าโดยเฉพาะน้องบ่าวกับน้องสาวนะครับอ่าแนะนำตัวหน่อยเนาะ
ครับชื่อเกมครับผม
เกม
ครับ
เอ่อน้องสาวแล้วครับ
ชื่อแจนเจ้า
แจน โอ้โหดีใจครับ มาวันนี้เลยจะจัดเมนูเด็ดๆให้นะครับ อ่าน้องสาวเขานะครับน้องเบานะครับไอ้ก็ส่วนตัวเอง
ยี่ไหนนี่
และไอ้เบาเนี่ยสุดที่รักของเขาเต้นนะโอ้โหยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดของทีมงานเมียนายนะครับห่างหายกันไปเมื่อละ
ก็มามันก็มองนะเสียเลยนะ
มา เนาะเอ้ย
บ่ใจจ่อยยังตะ
กินนอนนอนใช่
ฮะบ่ใจจ่อยยังตะก่อนนะเนาะ
เออ นะโชว์หุ่นนี่เหรอไอ้เหี้ย แล้วเตียวลายอย่าไปลืมเนอะเออ
ทางนี้นะ
มันมือเสียเลยเนี่ย
ครับ มาละวันนี้เราจะจัดเมนูเด็ดๆนะครับ อ่าคือไอ้ไอ้น้องๆผมได้จิ้มพอนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรป่านึ่งสูตรสุโขทัยนะครับ
เนี่ยเอาอย่างมาปูนี่
เนอนี่
ไป
ไหน
ใจปลาลิม
หน่อยเย็นที่ไกลง่ายอะจ๊ะ
หรือปลาช่อน
หนีแล้วก็เขียวเก็บเขาในห้องคนกัน
นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะขอเป็นกุ๊กเองนะครับ เดี๋ยวคือก่อนมากำกล้องหน่อยเพราะว่า เอฟ ซี ตักมาแล้วบ่ได้จะเนี้ยโชว์ฝีมือของเนาะ อ่านะครับนี่เขาก็กินยาฆ่าเชื้อรอกันไปก่อน <laughs> ตามสโลแกนไอ้ที่แรกว่าจะเอาป้ายนี่ไปตีสนามบินวะนะ <laughs> ไปต้อนรับ <laughs> ไอ้บุญ
บอกให้ยกทีมงานไปห้ามเอาอีกอ่ะ
เออ มันยอมบอกกันเลยว่าจะมาเไปห้าบอ่ะ
เดี๋ยวเหอะมากับมันมาแวะร้านอาหารจักตีนี่นะ
เออ ที่แรกว่าจะล่างป้ายแล้วดีๆเอาไปตีสนามบิน เออเปิ่นบะจูนะเปิ่นบะต้า มาครับเดี๋ยวเขาจะนึ่งป่ากันก่อนนะครับอ้าวก่อน โอ้มีหลากหลายเมนูนะครับขอบคุณน้องบ่าวด้วยนะครับน้องเกมนอเอาไส้หวานนะครับ มาฝากแล้วก็จะเอ่อมีทั้งทอดทั้งย่างนะครับ หลากหลาย เมนู เอฟ ซี ต่างงานบิ๊กซีเนาะเชียงไฮ้โอ้นี่นะครับว่างๆมาแจมด้วยกันเด้อครับ ทีมงานเขานะครับ อยู่ด้วยกันอย่างปีอย่างน้องนะครับ อ่าก่อนพร้อมหรือยังมาเดี๋ยวจะทำเมนูละนะครับนึ่งปลา นึ่งปลาลิมหรือนึ่งปลาช่อนนะครับสูตรสุโขทัยนะครับเนอะครับ วันนี้ได้หันมาขอแหมรอบครับ
เอ๊ะของกัน มาลูกพี่มาเพ่
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับนึ่งเนี่ยมันต้องเน้นพักหน่อยนะครับผักกาดขาว เราจะเอา
มาสองคนเวกมาคนละตีวเนาะมาขึ้นเครื่องกันเดียวกันนะ
เอาไว้ ตังปืนนะครับเน้อเขาจะ
นัดกันก้าอัน
เออ
แต่คนอย่างป้ากันในบนมั้งน่ะ
เน้นผักหน่อยเพราะว่าเมนูนี่ก็
เออมันมาเอวหาอยู่
กะ
ปลา
แล้วมันจองมามาพร้อมกันเนี่ย
อย่างก็ปลาแดดเดียวเนาะเขาก่อนเนี่ยไปแล้ว
เออขึ้นมา
เอาพอดีนะครับ
พันปลาย
ส่วนปลานี่เขาจะเอาแบบ ใส่เป็นตัวเลยนะครับเขาจะ
พันห้า
เราเอาเฉพาะไอ
มากับมาที่เขาไปแล้ว
ตัวคีบหลังมันออกแล้วก็กับพาต้องให้หน่อยนะครับ โอ้รับรองเลย โดยเฉพาะน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มของสูตรนี่เลยเด็ดแน่นอน
อันนี้ป่าเมือง ป่าไม่เลี้ยงได้
ครับนี่เขาจะใส่ขิง
ป่าธรรมชาติ
กับ
อืม
หอมดองหอมดองนะครับนี่เขาจะแบบหั่นเป็นชิ้นๆลงไปนะครับ
ธรรมชาติ ใช้ถังมันด้วย เราเอาไว้เก็บไว้สยายสยายจะมาวัน
ขิงนี่คือมันดับคาวได้อยู่แล้วนะครับ
ศุกร์เสาร์เออวันศุกร์เสาร์ เจอกันหมด
อ่าขาดมาได้นะครับ
นั่นไปใส่เบ็ดกันนี่
วันนี้เบคอน
เต้าเจี้ยว
ไม่ใช่นี่ป่าเนี่ย
อืมลูกลูก
เต้าเจี้ยวแบบเต้าเจี้ยวที่เป็นมีเม็ดเพราะ
รวมเลย
ลูกแม็ก
ว่าถ้าบางอันก็ แนะนำคือเอาติดมันเป็นถุงนะครับที่เป็นขายเป็นถุงอ่ะจะดีดีกว่านี้นะครับ อ่านะครับเขาก็จะเทลงไปในในตัวป่าเลยนะครับ
เอาไงกินเนี่ย
นะครับ
กรอบมัน
อือต้องเดี๋ยวเนี่ย
อืมนี่นะครับ โอ้ถ้าเป็นถุงจะดีเนาะ
กินข้าวแวกกินข้าวกันมาแล้ว
โดยเฉพาะ น้ำหอมดองนะครับ
นะ พูดเองเหรอ
อ่านี่นะครับใส่ลงไปด้วย ราดในตัวป่าเลยนะครับ เพื่อจะให้มันหน้ามันออกอ่าแบบว่าหวานๆน้อยเอ้นะแบบเนื้อป่าเนาะ
โอ้อุ้ยไปไหนมาเตะฟุตบอล
ครับ อันนี้เขาก็พักลงไปนะครับพวกไปเป็น
ย่องอย่าง
ผักกาดขาวนะครับขึ้นช่าย ต้นหอมนะครับเขาจะแบบใส่ให้แบบ อ่าคือมันแบบว่าต้องมีผักเนาะตรงวันนั้นเขาไปนึ่งป่า
นี่น้ำจิ้ม
อย่างก็ทรงเครื่อง แล้วก็อย่างก็
น้ำจิ้มนี่ของมันเนี่ย
ใส่จะนักแต่ละผักมันยอบไปเหี่ยมุด <laughs> นะครับเราจะปิดหน้าไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรบกวนทีมงานเขาตั้งกันนั่นกำเนิด อ่ะอย่างก็
หม้อ
หม้อหม้อนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ
แหม อยู่ในเหิน
อันนี้ก็มีหมูอีนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่อิ้วขาวหดไปหน่อย
พักน้ำจิ้มเส้นสักตัว
หดไปทางบนเลยนะครับ
พักนึงนะ
เพื่อ
เส้นสักตัว
อ่า
นึ่งแต่ว่าเขาว่าอัน
มันจะได้
พักเหมาะไอ้นี่บอกเอาปลาใส่ตู้เย็นไว้กินกับพักเลย
โอเคครับ อย่างอื่นมันต้องปรุงสักอย่าง
จิ้ม
ที่ เด็ดแต่คือนี่ครับมันจะมีน้ำจิ้มนะครับของนั่น ที่เขาจะทำคือมีพริกขี้หนูสดกระเทียม
ถ้ามันนักแต่ทอขวงคนเดียวเด้อ
ขิง นะครับ
เนาะ
โดยเฉพาะขาดไม่ได้คือความมันนี่คือถั่วถั่วตัด
อืมเจ้า
แล้วก็มี
โอ้โอ้
น้ำหอมดอง
เมาแล้วกันนี่
นะครับแล้วก็มีหอมดองเราต้องต่ำด้วยนะครับต้องโขลกด้วย
เจ็บปีนะ
ได้เกียรตินะครับเกียรติจากบุญน้ำพริกมาแล้วขอให้กำเลยวันนี้นะ
อ๋อ
อ่าครับก็จะมีน้ำตาลมะนาว
พอเดี๋ยว
อ่าแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวได้ซื้อไหม
ตำรวมกันแล้วก็
ซื้อไม่กันอุ้ย เดี๋ยวซื้ออยู่มันถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฮืออ้ายเบานะครับน้องๆขอจิ้มพอสูตรน้ำจิ้มนี่
มีกับสู้กันเนาะ
ลองอีเลย โอเคอ่าเดี๋ยวตั้งหม้อให้มันเดือดก่อนแล้วเขาจะเอาเอาป่าเนี่ยเอาไปนึ่งนะครับ โอเคก่อน เออไอ้บุญครับ <laughs> ออเตอร์ไอ้เลย อ่ะคุณน้ำพริกไปแล้วเดี๋ยวผมได้แล้ว ไหนๆก็มาแล้วมาคลิปแรก
ตกตะลึงว่า
คลิปแรกเออครับ
มา
มาใส่อันนี้มัน
ตามสิครับ
เออ
อุ่นมะ
ตามน้ำจิ้มเนี่ย
ครับไอ โอเคครับเครื่องพวกนี้เขาจะตำรวมกันหมดนะครับมีขิงเนาะหอมขาวพริกสด พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็ถั่วตัด แล้วก็จะมีน้ำ
เดี๋ยวนี้อ้วนเนาะ
กระเทียมดองครับกระเทียมดองนี่เขาต้องใส่ไปตัวนะครับโอเคไอ
อ้วน กินนอนกินนอนอ่ะ นะ
อย่าไปลืมนะยาฆ่าเชื้อเนอะโขออนแล้วก็เติมนิดๆอย่างอะไรไอ้คือมันมัน
เดี๋ยว ตามมาได้ก่อนนี่ รอนี่มันติด
ครับ
ตำหอมให้ก่อนจะหอมก็พริกให้ก่อน
อืม ครับ
มันจะบติด
นี่นะไอ้นี่ หอมดองครับใส่หรือยัง
นี่เดี๋ยวก่อน
เอออ่ะหอมดองก็น่าหอมดองต้องใส่ตัว น้ำจิ้มสูตรเด็ด
เอาน้ำหอมหอมใส่ก่อน
<laughs> หอมดองใส่กันหมอ
มากับเจอเลยเนาะ
เอ๊ะเล่นเลยแม่กับเจอเล่นเอาก่อน
รู้สึกว่าอ้วนเหรือเก้าเนี่ย
น้ำหอมดองใส่ก่อนตำ
อิ่มก่ะ
อยู่ดิ
อ้วนดิ
เบิดมันเบิดคือกันรถอ่ะ
อืม เอ๊ะไผ่ของอ่ะ
เออ
ใช่
อุ้ยอุ้ยไหน
ก่อนออนได้
เออเอาว่า
คออ่อนเนี่ย
ต่อไปเถอะต่อไปเถอะ
มาแต่เจ้าเหมือน
มันกระเด็นกะ
เออห้ามเกียร์จากน้องวาว
ตะวันยังอ่ะนี่
ฮะนี่ตก
เออ
ไปอย่างพ้น
ตกนี้มาเมื่อห้าโมง
เออน้องเกม
ฮะไปอย่างพ้นมาหาหมูคนเดียวเรา
น้องเกมมาได้จกดีขนาดนั้น
ได้ได้กินฝีมือน้ำพริก
เอาไป
ครับ
เออข้าเจือบเลย
เออเอาอะไรกัน
เอ้ยน้อย
ปัดท้อ สุดยอด ขึ้นยากแต่
ใช้คราก่อนนะ
อยู่ปุ่นกินนกเข้าอย่างปุ่นว่านะ
นี่อย่างเล่าเพื่อนกะจริงอ่ะ
เล่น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 เลย
ว่าเล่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 
ห่างหายกันมามือ
ฮะ
อืมสามสิบห้าเดี๋ยวเนาะ
ไปซักเนาะ
เออ
ซักแล้วกัน
สัก
อืมอยู่ตายต้องซักนี่
คนละกินเลยนี่
เอ๊ะ นี่
ตัวไปแปลกเนาะ
ไปหาหมูคนเลย
อ่ะ
กลับมาได้คนละกินเลย
โอเคตอนเออไอ้มันต่ำนี่ก่อนหายกัน
เนี่ยถ้าใส่โบเนี่ยแข็งขึ้นนั่นเลยเนาะ
พอตามแห้งมันได้มันกระมันกระเด็น
หัวก่อนนึง
พักดองเนาะ
ครับ นี่เขาจะใส่ เทียมดองนะครับ ใส่ไปเลย รับรอง อืมกลิ่นมันจะออก เนี่ยครับ
อันกระเทียมดองไอ้เพิ่งหาลูเนาะ
ขออนุญาตมือเนอะ
แย่มได้กินเหมือนละ
นะครับตำ
ยาตลาดเนาะ
ให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวน้ำกระเทียมเขาบดดี้ขวางนะครับเนอะเดี๋ยวเขาจะเอาใส่ตัวนะครับ
เดียวคนเดียวเนี่ยมันล้ำเนาะ
ในน้ำจิ้ม
แต่เขาซื้อของคนนี่มันมันจึงแบบแบบ
มัน
บ่มีไอ้กี้ถ้ามีไอ้ซื้อมาอยู่นะ
เนี่ย
รู้
ไปยามันถูกก็ได้ไอ้
อยากรู้อีก
ร้อยห้าสิบนี่
บ่บ้านกูเลย
มันแบบมี
อ่ะก่อน
ระหว่างกาแฟไปยอผมพูดกันได้
น้ำเดือดแล้วนะครับ เวลานึ่งป่าหรืออย่างนี้ถ้าต้องฮื้อน้ำเดือดนะครับกำอันมันจะขาว นะครับ
แต่ถ้าเขาทำทุกวัน
สีส้มรถกับนักไหนชะล้อชะล้อกับหูด้าน
นี่เขาจะรอประมาณ
มันบุกอาหารนั่น
นั่นได้
สามสิบนาทีอันนี้นี่เทใส่เลยเพราะว่าน้ำตั้งปื้นเนี่ยเขาจะใจน้ำที่มันสะอาดนะครับ
เนื้ออาหาร
ชอบ
เอาเทใส่เลยเออ
พอ มีชีวิตคนบ้านนอกแล้วก็
อืมครับ
แล้วก็คนบนดอย
แล้วก็เอาฝามาปิดเนาะฝาซึ่งมาปิด นึ่งไว้ประมาณสามสิบแต่ช็อตเด็ด
ลูกคนท่านน่ะตัวเหมือนเพื่อนเป็นเบาไอ้เรา
ตีอันนั้นจะอยู่ตีน้ำจิ้ม นะครับ สูตรสุโขทัยเออไทยมันเหมือนเพราะว่า
แต่เป็นลูกสาว
สูตรสุโขทัยได้อ
เอฟซี
ไม่มีนะ
ไม่สูตรสุโขทัย
เดี๋ยวสนับสนุนทั้งนี้สนับสนุน
ไอ้ฝา อะไรนั่นน่ะห้อยไหนห้อยข้างหลัง
เนี่ยตับน้ำพริกยังเหมือนเดิมครับ
เออได้ไหมไม่มาไอ้เนื้อนี่มันผ่ามันตกเหรอ
ตัวป้ากับบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันอีเนิร์มได้ทุกน้อยมูอีเหรอนั่นนะ
ครับ ปิดฝาไว้
มาสลอรถแต่มูล้านได้เป็นล้านได้
หมุนหมุนหมุนไปก่อนหมุน
มีเกลียวนะมีเกลียว
เนี่ยช่วยกัน
โอ้เน้น
หมุนตัว
เน้นแล้ว
นี่เห็นไหมนี่ไหม
สนับสนุน
ติดตรงไหน
เนี่ย
น่ะมันมาเข้าเกลียว
เกิดพักไหนแล้วก่อน
ก่อยสร้างก่อยสร้างลูกค้า
เน้นพักนะครับ
เปิดใหม่อยู่เนาะ
โอเค
เนาะ
อ๋อ
แน่
พยายามมาป่ะ
เขาไปมากับเขาไหมได้
เห็นละ
พอมาปลุกผู้จุน
เห็นละ
เออต่อไปก็
พยายาม
อะไร
ใส่ถั่วตัดครับ
เอาให้
เห็นไร ใส่หมดเลยครับ
อืม
ใส่หมดเลยครับ
มันก็หวานกะ
มันจะเออตั้นน่ะ จะออกหวานหวานมันมัน
ว่าอย่างนั้นเถอะ
โอ้ย
เออมีปลาเลอะมีปลาเลอะ
เดี๋ยวเป็นเป็นหวานหวาน
อะไรก็เหี้ย
ผมมากกับมาแสง
กลัวเป็นว่าหวานเนาะลักใส่ปากงับเอา
ผมผมมากมันหน้าก่อนเนาะ ผม
ถ้าเท่ากินได้ยุ่งเดี๋ยวไหม
ฮะ ฮะ
เดี๋ยว
ไปเอาซ้ำ
ไอ้
ไอ้บุญปรุงเลยครับ
เอวพอ
มันหาหน่อย
ไอ้ ไอ้
คนไรอ่ะ
น้ำพริกเลือกละ
เดี๋ยวกะ
หายใส่
ไอ้กะ
เดี๋ยวล้างมือกันนะ
ว้า
แหม
มันลุกไปแล้วนะ
ต่อต่อ ล้างมือว่ะ
โอ้ยเกิด
ครับนี่จะปรุงแบบว่า
ใส่นะ
ครับใส่มะนาวนะครับ
โอ้
อืม
ส้มลำก็นี่
ใส่สักสองกีบก็ได้ไอ้
จมละ ต้องเก็บพอแล้ว
ได้สามด้วย
มันน่าสู้ไทยมันแบบส้ม
มันหวานต้องเอาส้มๆหน่อย
อืม
ว่าเนี่ยส้มนะ ว่าเนี่ยไปปุ่นเนี่ย
อืม
ก่อนทำจิ้มไป
เอ้าไม่ไปกินสวนมาเลย
ใส่ละลายแล้วดัดเหมาะ
อืม
ไปกินที่สวนมาได้
ส่วน ก็เดี๋ยวปฏิวัติแล้ว
อืม กินอะไรก็สวน
ครับนี่เราใส่น้ำป่านะครับเออ
จอนมาอุ้ยจอนมา
อ๋อเข้าไปข้างในคุณน่ะ
เลยเลยปุ่นอ่ะเลยเขาบอกไป
อุ้ยขอเจ้าหน่อย
อืม
นี่มัน
ชมวิว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ
มันสลืมสลือ
ไวๆอะ
ตอนนี้ชมอยู่ตรง
เออ
มาเฮ้ยมั้ง
ยัง
ชอบเสียงหน่อย
มันยืนมาเนี่ยมึงเคยบอก
หนังยางนี่ว่ะ
เมาแล้วมาหันอยู่
เออ
โอ้
ก็เย็นเล่ง
นั่นเลย
นี่นี่ นี่ครับถั่ว
อยากขึ้น
ไปว่านอนแล้วก็กินอย่างก้นแก
ก็ถั่วมันจะข้น
ดูไปไปนั่ง
จริงอ่ะ
ซอยพักแล้วต้นหอม
คุณเติ้ลเนี่ยมันได้กินแล้วเนี่ย
เอา น้ำอุ่นนี่ก็
มาใส่แล้วมาใส่แล้ว
ตาเสือ ว่าเลยไอ้
ก็น้ำหอมแดงนู้ไม่ได้ใส่เด้อน้ำปลา
กินทั้งวัน
แม
ใส่ไหม่
กินไม่ได้ก็เนี่ยได้
เออน้ำหอมดอง
คนเดียวมาเมาเนี่ยผมมีไฟเสียปิ้งไง
พอ
อืม
บอก
แก้ววันนั้นมาขี่
น้อยกะ
ไปอยู่อัน
รถเครื่องมามีไฟเสียปิ้งยุ่งอ่ะ
ปุ่นเมินล่ำอะไรจำยังได้หอมแดงกับหอมแดงหอมดอง
ซอยต้นหอมหมออุ้ย
เออไม่ใส่ไอ้ไม่ใส่ครับ
เออเอาไปใส่ไปท่าหยัง
น้ำหอมดองนะครับ
ใจกัน
น้องไปเถอะ
พอพอ ต้นหอมไปใส่
น้องไปเถอะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่มันคนละสูตร
ใจกัน
ไปเหรอ
โอ้ใส่มันได้ได้มั้ย
แล้วผงนัว ใช้ของผงนัวนี่
ได้กัน
จ้างอุ้ยหงนัว
ใช้ว่าได้กากทันทีเลยอะ
<laughs> ใจคนมักเลย
จ้างเอาหงนัว
ผมไม่ได้ปรุงด้วย
ผมชูรสได้แล้ว
ดูนะครับ
รับตาให้กันก็ใส่
เข้มข้นดีขนาด
เดี๋ยวว่า
อือไอ้จิ้มมาก่อน
โขนเขา
อ๋อเดี๋ยวมันขาด
โอ้ย
ผงนัวเนาะ
เราต้องดูแล
นี่นะฮะเนี่ย
ต้องผงชูรสเออต้นหอมใส่ด้วยเด้อ
น้ำ น้ำดื่มเรียบร้อยแล้วเนาะ
มาใส่มาใส่
บนเฮือนเนี่ยไอ้บ่
มันจะออกกินต้นหอมผักชีเหมือนต้องใส่นะครับเนอะ
เพราะมันจะแปลกๆไปแฮะ
เออกินมันจะแกว่งแกว่ง
แต่ย้ายเชียงใหม่ไหม
อืม
ผมมั่นใจว่า
ใส่คนเดียวอ่ะ
ไง
รอปะ
ก่อนเดี๋ยวหัวแก้เต้ว่ะ
หืม
อ้าว
อ่ะสีน้อยๆหน่อยอยู่ไกล
น้ำนี่บ่ถ่ายนะ
ฮะ ได้อยู่
น้ำห่อน
อันนี้หอมเดี๋ยวเขาใส่กับโอโล่กันเดี๋ยว
อืม นะ
หวานแล้ว
โอเค
ครับเพราะมันหวานในในตัวมันแล้วพอใส่น้ำหอมดอง
อ่ะ ใส่ก่อนใส่ ยกหม้อมา
อืม
ใส่สองถ้วย
เออเอานี่เอาน้ำอุ่นนะครับน้ำเปรี้ยวนี่ก็ได้มันเป็นอย่าง
สองช้อน
ป๊าดโถ หีบตัวนี้เนาะเดือดจนหล่นจนหล่นเนี่ย โอ้เมียกับผงชูรสซุปหมดกันไอ้ มันมาเตี่ยเสียวหน่อย โอเคได้ละน้ำจิ้มรอป่าซุป เดี๋ยวขอฝากคำครับไอ้ก้าละปูนะครับจะได้กับทักทายทักผมมากำเนอร์พอดีมีธุระจะอู้ตัวนะครับเรื่องที่ว่าจะส่งของฮื้อนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ไปหูว่าตัวเขากินสองสามคนบนท้องท่าน
หวาน
เอาละครับ นี่นะครับรอมาครึ่งชั่วโมงแต่จริงอะ ต้องพอเนื้อตัวปานโอ้ นี่ครับ
ยักเอาเถอะ
สุดยอดละนะครับ
ปาก
แต่เขาต้องวันดูนะครับบางเตือกกับสักสามนาทีก็ได้นะครับอยู่ติดตัวป่านะครับบางเตือกก็ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวนี้ตัวกำลังดีกว่ามาสัก
งั้นปาก
นะครับบักเกิน สามสิบนาทีนะครับ
มดเลย
อืม
ฮะ เขาไก่กับไก่น่ะ
อืมมาละสูตรเซียนไซแหมละครับ
เขาคือไก่นะ
ฮะ
มันห่อนะพอห่อนะ
ปิ้นไปปิ้นมาครับ
คอมเห็นหน่อย
อ้อ
เลข
โอ้น้ำย่อยน้ำ
นะไอ้
ห่อนะใส่
ย่อยนะ
ไปเรียนครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยว ก็บังกล้องนี่กะเออเดี๋ยวก่อนเถอะ
เอาใส่ปาก
ปีใหม่ป้าผมนี่แล้ว
ถาดมาห้องอยู่
นะขวางได้กันเร็วด้วย
เฮ้ เออนั่นเถอะ
เดี๋ยวก็ถาดมาห้องอยู่เลย
อ่ะเฮ้อเอา ครับ
ปีนอีก
เราจะเอาใส่ในถาดนี่แหละ
เอา
มันจะปีนหนึ่งกำ
ปากมาจิ้วเอาตัวตัวตัวเอา
เอาถาดออกถาดออกมาห้องอยู่
อ่ะออกเลขออกอย่างนี้
เอ้ยก็จะได้กินกันเนี่ยตอนนี้ ลับปั๊บปั๊บ อ้าวมีใครใส่กระใจกัน มาแล้วครับเอาคว้าโมงหน่อยคว้าโมงหน่อยครับ สุดเด็ดสุดเด็ด
ปีมาได้กิน
ปีนพิษทางเลยนะ
โอ้โอ้ยกเล่างามเหมือนเดิมลูก คุณน้ำพริกเขา
จ้าพอว่าอาหารป่า
หกสี่เอว
เออสุดเด็ดแน่ นะนะปัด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 อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอ
ลังนึงก็พักแต่ก็
ขยายพื้นที่กันนะครับเนอะเขาจะเอาไว้
เอาใส่อันเดียวอันเอาบ่
เยาวนา
เออเอาเอาไว้กลางนะครับป้า
ป่า
เอาใส่อันเดียวเลยนะ
ป่าแจวีเนี่ย
ครับครับครับ
กับมือเนี่ย
ครับเดี๋ยวก่อนตักน้ำซุปมาตัวเอง
เออ อันกาแบบอันนั่นไงพักหม้อไง
นะครับ โอ้นี่ต้องคือนะครับเอฟซีเขาได้จิ้มพอ
เอาป่าไปไว้กัน
นะครับ สูตรสุโขทัย เออใช้เขาลักเอาป่าไปเหี่ยก้านี่มีกับพักเหรอ
โคเข้าโค
ฮะป่ามันสอนให้โคอ่ะ
ปลาลุยสวน
เออ
ป่าโคเรือนอย่างนี้
มามามา ครับ
ไปนั่นเลย
โอ้โหน้ำซุปเอาเอาสักสองถ้วยก่อนอันนี้เท่านี้ตัวอ่ะ
เอาขยับมัน
อันนี้ก็เทฟิงกัน
เออเออมันเป็นน้ำหอมดองไหนเป็นอย่างครับ
เป็นน้ำซุปเหรอ
อ้าวครับเดี๋ยวปรมาจารย์ตาเสือมาจิ้มก่อน ป้อมน้ำจิ้มรสเด็ดถ้าบ่ได้ปาดคอในหอมยอมนะ
ไม่ยอม
เออลองมาก่อนเอา
จิ้มจิ้ม
วันนี้ไหนๆก็โชว์ฝีมือแล้วอืม
เอามือถือออกกันนะครับเดี๋ยว
ฮะ
แตก
อันนี้จิ้มมาได้
มือถูตกนะ
มันหัว
มีคนซ่อมอยู่
เออครับ
ก็อันนี้ป่าในโคนี่
เลยพักจอดไม่เป็นไร เอาพอพอ พอเนื้อปลา
เหนื่อยจอนท่านเนาะ
เอาละเจ๊โคละ
โอ้
นึ่งป่าก็นึ่งพักกันนี่
โอ้โห
นี่ครับโอ้
กากับโคกะ
ซ่อนซ่อนอยู่ข้างในครับ
ส่วนไหนครับ
เจือเลยร้อยทั้งร้อยถ้าเสือจะคว้าเอาต้องนะครับ
ขาวเลยขาวเลย
นี่ครับ
ปลาซ่อนเนี่ย
นี่นะครับ
ปลาซ่อนปลาซ่อน
ปลาซ่อนเนี่ย <laughs> ซ่อนขู่เลย
นี่ครับ ปลาช่อนครับ
อืม
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
อืม
โอ้โหดู
ปลาสดสด
โอ้โหจะเอาหัวนะ
นะครับ
สดๆเลยครับ
นี่ปลาที่เหลือจากที่เขาไปสูบบอมานะครับนี่นะ
น่ากินเต้าเจี้ยวให้กัน
อืมเรือตัวใหญ่ๆไว้ให้ไอชยานะครับ
ไม่รู้
อ่า
เดี๋ยวปอกก็ถามนะครับ
น้ำจิ้มจานน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มจิ้ม
เดี๋ยวปอกก็ถามมันง่วนอยู่
เออ
สบีไหนไหน
เฮ้ย
หัวทันทีนี่
เสือตกใจหมดเสือสู้วาซาบิ
ทันทีนี่ เลิกทันทีแล้วเนาะ
ไอ้บุญไปใส่เป็นนัก
กับว่าติดไอ้ไอ้กระเป๋าไม่เห็นตายอ่ะ
ไอ้บุญไปใส่เนื้อนะ
ตายจมูกขำโตแล้ว
มันขึ้นจาก
ขึ้นสมองแล้ว
ปูอัดมาเป็นไอ้บุญจิ้มเนื้อไปใส่ปาก
เรือลาไป ป่าเมืองครับมันสดๆได้มาแบบสดๆเลยครับ
ครับ
มันนึ่งกัน
ขังไว้หลายวันอยู่
นึ่งกันนึ่งเจ้าๆหน่อย
อืมพาเขาซ้ายมีกระตา
ห้ามเอาเบาไม่เบาไร
อืม
หอมกลิ่นหอมครับ หอมทั้งเครื่องหอมทั้งผัก
อืม
น้ำจิ้มก็โอเค
แล้วก็ น้ำจิ้มโอเคครับสุดยอดเลยครับ
ครับผม
ครับไอ้หอมดองตัวหน่อย
เออแม่น
ครับ ขอการันตีนะครับ
ครับผม
สายนิ้วติดกาว
สีขามันย่องมันยัง
ผ่านครับ
ครับ
ผ่านผ่านพอครับ
จำมาได้มันย่องอ่ะ
อืมเดี๋ยวหน้าป้าเขียวจะเอาเล็กปักไว้สักคำว่าอ้าวหลวงพี่ครับ
ตัวเล็กห้าเนาะปักไว้หันเนาะ
ไอ้เบา ไอ้เบาจิ้มพอครับ
ใส่แม็กใส่แม็ก
โอ้โห
นะ ใส่แม็กเอาอีก เล็กห้านะก็ใส่พ้นหลังมือบุญน่ะ
ต้องลองต้องลอง
ครับ
ไว้หอม
ต้องลองครับต้องลองให้
ต้องลอง
โอ้มันเหมือนจะได้โชว์ฝีมือให้เตือ อืม
จะไปปั๊มมันไหนเนี่ยมัน ตาดำเนี่ย
นุ่มอยู่นะเจ็ดเดือนนี่แหละ
เยี่ยมครับ
นี่
สุดยอด
อืมอู้จากใจคนนี่
เนาะ
โอ้จากใจใช่เลยนะครับออมสินแชทมือ <laughs> อ่าน้องเบาเอาแล้วครับทีนี้ก็น้องเบาก็น้องสาวพ่อเนาะเออครับ เออตาคือน้องสาวด้วยเนอะเออเอาจิ้นที่ขาวๆนั่นน่ะ
กัง
เออโหระวังก้างนะ
เนี่ยจ้อย
เออ
มันเป็นกั้ง
โอ้ฝากถึง เอฟ ซี ทางนั้นบิ๊กซีเลยนะครับเนอะ <laughs> เออว่างๆก็มาเอวหากันนะครับ
เปิดร้านอยู่ที่สนุก
แม่นครับ เออต้องตักเครื่องใส่ตัวตักเครื่องใส่ตัวแม่นน้ำจิ้มด้วยครับ อืมครับ
ของซุ่ม
กินกินน้ำซุป
คนเดียว
แม่นต้องต้องมีน้ำซุปด้วยนะ เออตัวกันเอ้าน้องแนนอ่า น้องเหรอ
ยาฆ่าเชื้อ
เจนครับ
น้องเจนน้องเจน
น้องเจนครับ
อืม
เราก็
มาหลายคนนี่แอนตี้ประตูเลย
จำชื่อ
เออจังหลงหลงลืมลืมนะแต่ละ
มา
ครับ เออ
แกนน้ำแกน
โอ้อืม เกมกับตัวเอายังกลางมันนะเอาแบบเป็นจีนกัน
อันนี้ของใคร
เออของตัวนะอ่าจิ้มบ่ครับ
เราก็หาหน่อย
จกดีที่สุดแล้วนี่ ชีวิตคนมันออกได้ทำเพื่อกินนี่นะ
ตื่นนี่บ่ได้ลงมือจังตื่นเลย
เนาะ
จะได้ว่ารสชาติ
ก็ตื่นนี่บ่ลงมือคนเดียวสักตื่นเลย
อืมน้ำซุปก็มีนะซุปน้ำซุปน่ะนะครับ โอ้ดีใจดีใจครับน้องสาวน้องเบามีเอวหา อ่ะอุณพี่เขาไปไหนมา เอ๊ะ เฮ้ย แม่นแม่นครับถามหาเมื่อแล้ว
หอมอร่อยแล้ว
โอ้นี่เห็นก็ ถาดนี่นะห้าร้อยบาทขายนะครับ เพราะมีคนซื้อ พูดเล่นกันวันได้ไม่เขียวครับจิ้มหมดเหรอไม่เขียวบอกเคยจิ้มสักเตือนนี่ซูนี่มาไม่เขียว
แม่นแกบ่เคยเนี่ยบ่เคยจิ้ม
แม่นครั้งแรก
หอมเต้าเจี้ยวครับ
อืมต้องมีกินเต้าเจี้ยวตัว
เกี้ยเกี้ยหายว่าได้ก็
ครับ
ว่าป่าพักหม้อก็ป่าหม้อ
อ๋อมดตึงป่าตึงพักครับ
ถ้าว่าพักหม้อปลาเขียวจะเอาขึ้นมาบนเอาป่า
จะเอาป่าไปซ่อน เอาละครับเออปลาเขียวกินเต้าจี้เนอร์เนี่ยครับโอ้ครับ หมกน้ำหอมดองนะครับเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะซึมเข้าไปใน
เคี่ยวมันเมาละ
เขานึ่ง
หอมหอม
ครับ
เนี่ย ขิงเต้าเจี้ยว
ครับ
พักก่อนเบื่อ
เครื่อง
หม้อเลย
นี่
น้ำจิ้มกับจับ
พอดีพอดีเนาะ
ครับ
น้ำจิ้มมันก็ตำผมนั่น
เนี่ยเนี่ยจิ้มพะนักไว้
ครับ
บ้านมาจิ้มสักคนนะ
<laughs>
ผมนี่ตำพริกตำโคก
นี่เว้ย
ครับ
เนี่ยนะมันเคยเมินแห่นี่มันนี่
ป้าตัวสุดยอด
โอ้
สูตรนี่
เป็นตำนาน
เนาะ
สุดยอด
เนาะตำนานตำนาน
แต่ ต้องยกผมเดียวความชอบคือ วุ้นน้ำพริกวันเดอร์เนี่ยวันต่ำน้ำซุป
คือไหม วุ้นน้ำพริกเนาะวุ้นน้ำพริกของคนตำเนาะ
<laughs> เออต่ำน้ำจิ้มนะครับ
น้ำเครื่องกับหม้อล่ะ
โอ้โหนี่ก็ดีใจนะครับ
น้ำพริกจิ้มกับหม้อ
แน่ไม่เอวหากันก็ได้จิ้มสูตรเด็ดๆนะ
เออเอ๋เอ๋
กับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่แบบ
เอ๋ครับ เอ๋มากินของลูกของข้าว
ชอบกินป่าก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับสูตรสุโขทัย
ครับ
ล้ำเลย
มาจิ้มนี่มา
นะครับ
หอม
มาเลย
อืม
มันหวานน้ำหอมดองได้
ครับมันเท่าหรือว่าอย่างเงี้ยมันละอ่อนก็กินได้
เจ้า
ง่าย
แม่นครับ
ตีเขาเอาพริกเขาใส่นั่นยังมาเต่าอี้นี่
ๆอืมเพราะมันใส่ไปเลยมันก็ได้
ครับ อันนั้นอันนั้นเป็นทรงเครื่องเนาะ
ตีเขาตำในเครื่องเครื่องใส่พริกนะ
ครับอ่าแต่นี่เขาทำเป็น
อันนี้จะเหมาะกว่าเฮ้ย
นึ่งพักอืมด้วย
มันหวานมันนิ่มดิ
กล้องแพ้นักพูดผมได้นะครับเพราะว่าสิ่งสิ่งล้มค้นนัก <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอกันนะครับเดี๋ยวให้ผลอิ่มก่อนนี่มาจิ้มป่าด้วยกันนะครับ <laughs> โอ้
ไก่อย่าง
ข้าว
ครับ
ไก่กระดูกดำเนาะ
ข้าวกินไม่ยับ
นี่ต้องให้ไอ้เบาคนเก้าเขานะครับ
กระดูกดำพักแล้วนะ
<laughs> จิ้มพอก่อน
ไข่ซ่อนกันเป็นพุกพักเขาเนาะ
ปล่อยให้เขาว่าว่าเป็น
ไอ้
พักทั้งไข่ปุ่นไข่โตเนาะ
จิ้มหน่อยครับ สูตรนี่ลองว่าเด็ด
จิ้มอย่าง
อ่าป่านึ่งกะจิ้มอย่างอ่ะ
ประมาณ
โธ
สองร้อย
่
นี่อย่างวะนี่ พัก
พักกะมะอันยังกะมะไปกินไปเถอะ
ฮะ
เจ้าเจียว
จะแปลออกแปล
<laughs> นึกว่าใครป่าย
เออนึกว่าไข่ปลายอะ
<laughs> โอ้นี่นะครับแต่นี่ไอ้บุญก็กลับมาแล้วนะครับเนอนะครับเอฟ
ป้าก็
ซี ก็หายความคิดถึงไปได้ละ
แต่ว่า นี่แหละพอจะไปเนี่ยนอนเห็นแต่เมื่อพระ
นะครับ
ยังไม่หลับปุ๊บ
จิ้มมาก่อน
อ่า ขาดมายาฆ่าเจือ ครับ
ได้เอาไว้หลุมมัน
ไปเลย ผมไป
นึกว่าหมดแล้ว
ชื่ออะไรบอกว่า
น้ำจิ้มนี่เลยใส่ตามฮะ
เอ้ยเลยเลยเลยตามแล้วอ่ะ เออ
ก็ตึงว่าสุดยอดอ่ะ
นี่
เอาไปกินเนี่ยเป็นแป้งก็
ครับ
ครับครับ
น้ำซุปสมัยไอ้มันได้ปรุงเลยอ่ะ
ไม่ได้กินฝีมือมันนะเนาะ
จิ้มเหรอ เห็นปะ อืม
เขาถามหาแต่เหมือนคนนั้นจำให้กระตึ้งมาเหมือนจักคนน่ะ
น้ำซุปกับหม้อ
เนี่ย
เนาะปลากับหม้อ หม้อหมดอ่ะ
เออไม่เลยเลยเลย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับเนอะสรรสร้างเมนูนะครับ เออ ไอ้บ่าวนะครับน้องบ่าวน้องสาวเนาะ
นี่ได้ใส่ไก่ได้ใส่ป่าสักเนี่ยปักบัดใจเลยเนี่ย
ได้จิ้มพอ นะครับโดยเฉพาะเขาก็กลับมาแล้วนะครับ
ใจเดี๋ยวแบ่ง
คนคนนี้
แบ่ง ขั้นแบ่ง
อ่าฝากถึงไอ้ก้าลำพูนผมกำนะครับเนอะครับ ติดต่อมากำนะครับอู้เรื่องที่จะส่งของไปฮื้อนะครับ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ดีอีกก่อนแฟนคลับคนไหน ที่ชอบบรรยากาศแบบอีก็อ่ามาใช่ครับคน อ่าอย่างก็อู้เดี๋ยวก่อน ครับเออใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ชอบบรรยากาศแบบอี้นะครับก็ฝากกดติดตามชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานของตัวนะครับเนอโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำแหมก็คอยติดตามเดี๋ยวสงสัยน้องบาวน้องเกมครับน้องแจนเนาะต้องมาหากันมันๆนะครับเออเพราะไอ้บุญน้ำพริกก็มาละเพ่ก่อนก็แวะมาตะกี้ละ <laughs> แต่ก็มาเพื่อกินเดือนนะครับยาฆ่าเชื้อโอเคครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันไหมครับ
แล้วก็
ครับตอนนี้แกมาครบทีมละอ่านะครับโอเคครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
ไม่น้องเกมเสียงเบาไอ้นี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปกันไหมครับผม